มะปรางอลิสาตอบแบบนี้หลังโอบโอบนิธิมักมีข่าวกับคนชื่อปราง ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิมสำหรับมะปรางอลิสาและโอบโอบนิธิ เพราะตอนนี้ต่างฝ่ายต่าง move on ก้าวเดินไปในเส้นทางของตัวเอง ล่าสุดมะปรางได้เปิดตัวในงานอีเวนต์พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจ และพูดถึงอดีตแฟนหนุ่มโอบนิธิว่า เรายังทำงานด้วยกันได้ สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ ถ้าเราไม่เจอกันที่ทำงานก็ไม่ได้คุยกัน นอกเหนือจากเรื่องงานเราก็ไม่ได้คุยกัน แต่เห็นในโซเชียลมากกว่าเรา move on อะไรที่จบแล้วก็ทิ้งไว้ให้เป็นอดีต เป็นความทรงจำที่ดีๆ ส่วนประเด็นที่ฝ่ายชายมีข่าวกุ๊กกิ๊ก กับนางเอกสาวสวยปรางกนรัน ที่มีชื่อเหมือนกันอีก สาวมะปรางบอกว่า ไม่ได้แซวแต่เห็นข่าวบ้าง ส่วนคนที่แซวว่าโอบก็ยังวนเวียนกับคนชื่อปราง มันคงเหมือนเป็นความบังเอิญมั้ง ก็เป็นกำลังใจให้ พูดครั้งแรกถึงแฟนเก่า ลั่นวนเวียนคนชื่อปรางแค่ความบังเอิญ